สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ ของแพ็ปชิว แพ็ปชิว เริ่มแกะเลยนะคะ ว้าว อันแรกจะเป็นบาร์บีคิวค่ะ บาร์บีคิว แกะเลยนะ
เดี๋ยวค่อยกิน
แกะ
ได้กี่ชิ้น
ได้ เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ใช่ นับเลย นับทีละอันเลยค่ะ
ห้าชิ้นค่ะ ซองเดียวห้าชิ้น ต่อไปเป็นรูปกระตานะคะ
ไปเลยค่ะ เยลลี่ลูกตา
ต่อไปเป็นเยลลี่ไข่ดาวอันเล็กค่ะ อันนี้เป็นเจลแอลกอฮอล์ ต่อไปเป็นเยลลี่เป็นวุ้นค่ะ อันนี้เป็น
ไม่รู้ ไปเลยค่ะ ผ่านๆ ไปค่ะ
ยาสีฟันค่ะ
ใช่ป่ะ ไม่รู้
บาร์บีคิวใช่ปะ
หมูแผ่น
หมูแผ่นค่ะ
หยิบข้างบนก่อนดิลูก ค่อยไปหยิบข้างล่าง
เป็นแมสเด็กค่ะ เป็นแมสผู้ใหญ่ค่ะ เป็นคิทแคทอันใหญ่ค่ะ เป็นอะไรอะ ครีม
เออ เจลอะโลเวรา ผักอบ
ผักอบ
หยิบออกเลย หยิบลูก ออกเลยลูก
แมสเด็กลายวัว แมสเด็กลายหมา เจล
สเปรย์ป่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
เป ไอ้มันเป็นขนมวงๆเหมือนแหวนอะอันเล็กๆอะ
อ๋อโอเค
มันเป็นขนมก๊อบแก๊บค่ะ
อันนี้คือผงบุกผงบุก
แมสค่ะ
พัดลม
พัดลมเล็กค่ะพัดลมจิ๋ว
อืม ที่เหลือก็เป็นแมสแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ โอ้ย
อะไรอะ เช็ดทู่ค่ะ
<laughs> โอเค เอามีเอาของกินเด็กๆเอาออกเลย เออแมสเอาเลี้ยงไว้ในนี้แหละลูก โอเคมีเท่านี้นะคะราคาอยู่ที่
อยู่ที่เท่าไหร่คะ
1,649 บาทค่ะ
1,649 บาทนะคะ
คุ้มไหมคะ คุ้มไหมคะ
คุ้มมากเลยค่ะบ๊ายบาย
<laughs> อืม
ปิดเลย